ถ้าอยากได้ก็บอกนะคะประแจนะพี่ไม่หวงหรอกนะคะมีประแจไว้ป้องกันตัวเองเนาะ ขนาดมีประแจถ้าเราพิมพ์เยอะมันยังอันนี้นะคะ เมื่อกี้พี่ไปช่องใครนะพี่พี่พิมพ์เยอะนะคะ พี่พิมพ์เยอะเขาอันนี้นะคะ ลุงวัดขอบคุณค่ะลุงวัด เดี๋ยวให้ให้ให้เสื้อเกราะคุณลุงวัดนะคะ ลุงวัดจะได้จะได้วิ่งไปหาเพื่อนได้สะดวกนะคะ ขอบคุณนะคะ นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ นะคะ ลุงวัดบอกย่าอบหวัดดีนะครับนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ น้องพรพิมลก็สวัสดีคุณดอกไม้นะคะ คุณดอกไม้ก็คือบัวเงินนะคะขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ นะคะ ขอบคุณมากนะคะ น้องตัวเล็กเออเดี๋ยวเอาให้น้องตัวเล็กนะคะ เมื่อกี้พี่ลืมว่า ช่องใหญ่เราเอาได้เลยเนาะ ลืมนะ พี่ลืม <laughs> ไป เลยนะคะนะคะทุกท่านนะคะมีประแจแล้วนะคะเนาะ วิ่งไปหากันได้นะคะวิ่งแล้ววิ่งไปแล้วก็กลับมานะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ เมื่อก่อนเมื่อก่อนพี่ทำเหนือล้านนานะคะประแจเต็มเลยแล้วพี่ยื่นมันก็ผ่านมันก็ผ่านนะคะมันไม่เกี่ยวกันนะคะไม่มีปัญหานะ เราป้องกันอันนี้ด้วยเนาะป้องกันคนอื่นมามาป่วนด้วยเนาะ ถ้าคนอื่นเข้ามาป่วนเราช่วยกันลุมนะคะ โอ้นี่ช่องนี้ปิดเสียงเหรอน้องยาขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ ลืมนะคะ ลืม ขี้ลืมนะคะ ไปปิดเสียงอีกอันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากมากค่ะ ฝนหยุดแล้ว น้องเคน ขอบคุณค่ะน้องเคน วันนี้พี่มาเปิดการมองเห็นจ้ะ ว่าจะขึ้นแนวขวางมันก็ไม่ มันทำไม่ทันเนาะ ลืมไปนะคะ ก็เลยมาแนวตั้งนะคะ แต่แต่ก็เปิดสร้างรายได้แล้ว แต่ไม่รู้มันจะเข้าหรือไม่เข้านะคะ โพนะคะ ขอบพระคุณนะคะ น้องพรพิมลนะคะ ช่องพี่ไม่ค่อยปังเลยนะ ไม่ไม่เคยมีปัง ไม่ไม่มีเหมือนกันนะคะ มี มีเหมือนกัน มีได้สักเดือนกว่าเนี่ยร้อยร้อยมีร้อยอะไรนี่แหละ แต่พอดีตอนหลังมันไม่มีนะคะ พอมันไม่มีพี่ก็เลยไม่ค่อยได้ขึ้นนะคะ หรือว่าเป็นเพราะเราทำหลายช่องนะ มันเลยไม่ปังนะ มันอาจจะเป็นไปได้นะ หรือคอนเทนต์เรา คอนเทนต์เราไม่น่าสนใจเนาะ ตอนนี้คอนเทนต์ที่ YouTube สนับสนุนก็คือทำอาหารนะคะ กับ กับทานนะคะ ทำอาหารแล้วทานนะคะ ส่วนมากคอนเทนต์จะปังนะคะ ขอบคุณนะคะนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะนะคะ เป็นกำลังใจ